พวกมนุษย์ป้าโคตรน่ารำคาญ ความจริงแล้วนะครับคุณป้าเหล่านี้ครับเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะใจร้อนบ่นเก่งหรือว่าขี้หงุดหงิดง่าย แต่อาการเหล่านี้มันเป็นผลกระทบที่มาจากฮอร์โมนในร่างกายที่เปลี่ยนแปลงของเขาครับไม่ว่าจะเป็นอาการร้อนวูบวาบนอนไม่หลับเหงื่อออกกลางคืน อาการเหล่านี้ครับมันส่งผลต่ออารมณ์ของเขาครับและแน่นอนหลายคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่านี่แหละเป็นนิสัยของมนุษย์ป้า พวกมนุษย์ป้าเนี่ยชอบบ่นชอบวีน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่เขากำลังเข้าสู่ในช่วงของวัยทองครับถ้าเจออาการเหล่านี้นะครับสิ่งที่ช่วยได้ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและกินอาหารพวกที่มีไฟโตเอสโตรเจนครับเช่นถั่วเหลืองงาดำและอย่าลืมดูแลสุขภาพใจเพราะฮอร์โมนกับอารมณ์สัมพันธ์กันโดยตรงครับใครที่มีปัญหาเรื่องที่เบียร์ได้พูดไปวันนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับเบียร์จะมีทีมน้องแอดมินผู้เชี่ยวชาญคอยเข้าไปตอบปัญหาให้กับพี่ๆครับเชื่อเบียร์เถอะครับเพราะสิ่งที่เบียร์เลือกมาให้พี่ๆคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ